สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝนตกนะฮะไปไหนไม่ได้ถ่ายบ้านตัวเองครับนี่หลังบ้าน ก็ ขอเป็นกำลังใจก่อนนะครับ ให้กับผู้ป่วยทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ทำตามคลิปผมนะฮะแล้วอาการก็ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ขอให้หายไวๆนะครับ ขอให้ขยันทำอย่าขี้เกียจทำนะครับ ดูคลิปวิดีโอ ให้เข้าใจนะครับ ให้เข้าใจแล้วก็ค่อยๆทำไปนะไม่ต้องรีบเร่งนะ อย่าไปเร่งแบบว่าเอ้ยวันอยากหายภายในวันสองวันไม่ต้องเร่งครับค่อยๆทำค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วท่านผู้ชมก็จะรู้สึกเลยนะครับว่าเออว่ะมาถูกทางละไม่ต้องกินยาแล้วเว้ยไม่ต้องไปนวดไม่ต้องไปหาหมอละสามารถรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นฟังคลิปให้ละเอียดแล้วค่อยลงมือปฏิบัตินะครับมามาถึงวันนี้ฮะ ก็สำหรับผู้ป่วยนะฮะท่านใหม่ที่เข้ามาใหม่ด้วยเนาะเพราะว่า เจอคลิปแล้วเนี่ยคงจะดีใจมากเลยนะหลายท่านคงจะดีใจมากเลยว่าเออมีคลิปที่จะสอนรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นให้หายได้ เออน่าสนใจก็สามารถเข้ามาชมนะฮะคือหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยท่านผู้ชมนะ มันจะปวดหลังผมเนี่ยเป็นนะฮะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับแล้วก็นอนติดเตียงมาสี่เดือนห้าเดือนเลยนะ นอนติดเตียงเป็นคนพิการเลยครับไปไหนก็ต้องคานคานเข้าห้องน้ำก็คานกินข้าวต้องนอนกินนะลุกขึ้นมานั่งไม่ได้ปวดหลังนะเพราะผมเป็นขั้นรุนแรงแล้วก็คือขั้นที่กระดูกนั้นเป็นตัว เอส งอละกระดูกงอแล้วก็มีการเจ็บปวดตลอดเวลานะครับทรมานนอนนอนร้องไห้ตลอดนะเพราะมันทรมานมากนะครับแต่คราวนี้คนที่เป็นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีอาการปวดหลังนิดๆก่อนนะครับแล้วก็ร้าวไปที่ก้นกก หรือไม่ก็แก้มก้นสองข้าง นะฮะคนไทยเรียกสลักเพชรในแก้มก้นนะครับหรือว่าก้นกกมันจะปวดร้าวไปที่นั่นก่อนลามไปตรงนั้นก่อนพอสักพักหนึ่งมันก็จะชาลงขาข้างใดข้างหนึ่งนะครับพอชาลงขาเสร็จปุ๊บมันจะปวดขาด้วยครับปวดตึงๆเหมือนเราไปวิ่งรอบสนามมาสักสิบรอบแล้วแล้วก็ปวดแล้วก็ชานะครับจะรู้สึกว่าชาฝ่าเท้าหนาๆเตื้อๆเลยนะครับ ใส่รองเท้าที่หลุดไม่รู้ตัวเลยถ้าเกิดเป็นมากๆนะครับ คราวนี้หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยมันเป็นหลายระดับนะมันจะมีหลายระดับของมันนะครับระดับต่อไปก็คือจะเริ่มมีอาการปวดรำคาญแล้ว รำคาญหมายความว่าไง นั่งนั่งอยู่ต้องลุกเพราะรู้สึกเฮ้ยทำไมนั่งแล้วมันชามันปวดขาก็เลยลุกครับ ลุกก็เออรู้สึกดีแต่พอลุกไปสักพักเอาเฮ้ยทำไมมันปวดอีกแล้ววะกลับมานั่งจะเป็นอย่างนี้ฮะเป็นอย่างนี้สลับไปสลับมานี่คือเริ่มต้นแล้วนะครับพอนานเข้านานเข้า จะมีอาการเดินไปไม่ไกลแล้วก็คือปวดขากับปวดหลังครับผสมกันนะปวดขาปวดหลังและชาฝ่าเท้าผสมกันครับ เดินประมาณ ห้า หก เก้า นั่งแล้วเพราะว่าปวดและทรมานมากนะครับ เวลาจะไปไหนกับใครไปไม่ได้เลยนะเขาไปเดินห้างกันไปเที่ยวตลาดนัดกันเนี่ยเราเดินไปแป๊บเดียวเนี่ยเรานั่งรอแล้วนะเฮ้ยไปกันเลยเดี๋ยวนั่งรออยู่นี่เพราะปวดมากนะครับเนี่ยครับอาการจะเริ่มหนักเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จะมีอาการนั่งไม่ได้แล้ว พอนั่งปุ๊บเหมือนอะไรทิ่มลงไปในหลังครับชาขาด้วยปวดด้วยนั่งไม่ได้แล้วครับต้องนอนฮะ นั่งเขาก็ยังปวดอยู่ว่าโอ้โหปวดในแก้มก้นปวดเข้าไปในขาบอกไม่ถูกนะครับ นอนแล้วครับนอนเพราะอะไรมันดีครับนอนมันเบามันไม่ใช่ว่าหายนะแต่นอนแล้วมันเบาครับก็เลยนอน พอนอนมากเข้าติดครับติดเตียงนะเพราะว่าไม่สามารถลุกขึ้นมาได้แล้ว ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้แล้วนอนติดเตียงยาวนะนี่ก็คืออาการของคนติดเตียงเพราะว่าไม่อยากจะลุกมันปวดนะครับ ปวดมากแค่ไหนเนี่ยปวดเหมือนกับปวดฟันนะท่านผู้ชมแต่รุนแรงกว่าเพราะเป็นที่กระดูกสันหลังใหญ่นะครับ เราอ่ะมีต้นกำเนิดที่กระดูกสันหลังใหญ่แต่มันจะลามไปที่ขาไปที่สะโพกนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนรักษาผิดจุดไปรักษาขากับสะโพกไปนวดไปทำอะไรสารพัดเลยนะไปนวดขาไปตอกเส้นไปดึงไปดัดไปอะไรสารพัดไม่หายและจะทำให้เป็นหนักขึ้นด้วยถ้าทำผิดถ้าทำผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องเข้าใจเข้าใจก่อนนะฮะว่าเราเป็นที่หลังนะ ไม่ใช่เป็นที่ขาแต่มันส่งผลไปที่ขานะครับอ่าคราวนี้มันจะทำงานไม่ได้แล้วเราจะเป็นภาระ ต่อสังคมต่อครอบครัวทันทีไม่มีแรงจะทำงานเพราะว่ามันเดินไม่ได้นะครับนั่งก็ไม่ได้ งานเข้าแล้วครับคราวนี้นะฮะคราวนี้ไปหาหมอแล้วเริ่มไปหาหมอหนักๆเข้าหมอให้ยามากินเอ้ยก็ยังดีพอเดินได้พอนานเข้านานเข้ายาเอาไม่อยู่ครับปวดมากปวดทรมานไปฉีดยาครับฉีดยาก็เอ้ยมันก็ดีขึ้นเว้ยเพราะเป็นยาแก้ปวดชนิดรุนแรงนะครับพอฉีดมากๆเข้าเอาไม่อยู่อีกแล้วนะครับ สามสี่ เดือนก็ยังกลับมาเป็นอีกและการฉีดยามากๆการกินยามากๆก็จะทำให้เราปวดท้อง ปวดท้องนะครับพวกยาแก้ยาหลายๆอย่างนะมันจะปวดท้องนะครับแล้วก็จะมีพังผืดเกาะที่แผ่นหลังเรานะฮะเพราะว่ามันเป็นเม็ดพังผืดนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะฮะใครๆที่ปวดก้นมากๆเอามือจับก้นนะจะเห็นว่ามันเป็นลูกกลมๆอยู่ในก้นนะอันนั้นไม่ต้องตกใจนะบางคนตกใจที่ว่าเป็นเนื้อร้ายมันเป็นกล้ามเนื้อที่หดตัวเป็นก้อนๆอยู่ในก้นเพราะมันเจ็บมันปวดนะครับมันก็เลยหดตัวนะครับอ่ะคราวนี้ เรามาดูก่อนว่ามันเป็นที่หลังมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะหมอนรองกระดูกครับท่านผู้ชมชื่อมันบอกอยู่แล้วหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะฮะอันนี้กระดูกคนเรานะฮะมันจะมีหมอนรองกระดูกรองไว้ครับทุกข้อเลยข้างหลังนะแนวหลังเราเนี่ยมันจะมีกระดูกแล้วก็มีหมอนรองกระดูกรองไว้ทุกข้อไอ้หมอนตัวนี้แหละครับมันมีลักษณะเป็นวุ้นมันจะทำให้กระดูกไม่ชนกันฮะแล้วก็หลังเราก็จะโค้งงอได้มีประสิทธิภาพถ้ามีไอ้หมอนรองตัวนี้อยู่นะครับคราวนี้หมอนรองตัวนี้แหละครับต้นปัญหานะฮะมันจะไหลออกไปครับ ไหลออกไป ไปทับเส้นเลือดไปทับเส้นประสาท พอทับเส้นเลือดเลือดไม่ไปเลี้ยงขาก็จะมีอาการชาที่ผมบอกแต่ส่วนมากจะทับเส้นประสาทด้วยเส้นเลือดด้วยนะครับก็ทำให้มีอาการปวดรุนแรงแล้วก็ชารุนแรงเหมือนกันนะครับ นี่แหละครับมันทับสองเส้นบางคนเนี่ยไปทับเส้นประสาทที่สามารถควบคุมปัสสาวะอุจจาระเนี่ยไปทับตรงนั้นทำให้มีอาการชาที่รูทวารคราวนี้ ควบคุมการถ่ายไม่ได้ครับควบคุมการถ่ายไม่ได้นะครับบางคนก็ปัสสาวะ ควบคุมไม่ได้นี่ครับมันไปทับเส้นตรงนี้นะนี่ยุ่งเลยนะครับเพราะมันไปทับเส้นประสาทเพราะเส้นประสาทมีหลากหลายนะครับ เราต้องแก้ไขคราวนี้ท่านผู้ชมรู้แล้วว่าหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาททำให้เป็น เข้าใจใช่ไหม อ่ะคราวนี้เราต้องดูก่อนว่าแล้วมันไหลออกไปได้ยังไงนะครับมันไหลออกไปได้ก็เพราะว่าเรานั่นเองนะครับชอบนั่งหรือยืนนานเกินไป ฟังดีๆนะครับเรานั่งหรือยืนมากเกินไป รวมไปถึงเรามักจะก้มยกของหนักๆมากเกินไปหนักแค่ไหน ครึ่งโลโลนึงก็ถือว่าหนักแล้วถ้าเรายกผิดคือก้มไปยกนี้แล้วขึ้นมาก้มยกนี้ขึ้นมาอันนี้ผิด ยกต้องลงไปแล้วก็ยกแล้วก็ขึ้นมานะครับหลายคนก้มไปเพราะขี้เกียจนะอันนี้ก็เป็นง่าย ยืนนานแค่ไหนนั่งนานแค่ไหนถ้าคุณนั่งหรือยืนเกินวันละ สามชั่วโมงนะครับ วันละสามชั่วโมงคุณทำอย่างเงี้ยติดต่อกันสักห้าปีเจ็ดปีโอกาสเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นมีมากมากเลยนะครับมีมากๆเลยนะฮะแต่จะเป็นง่ายสุดกับสำหรับคนที่ก้มไปยกอันนี้ง่ายสุดเอื้อมไปยกของเนี่ยเป็นง่ายสุดนะครับ รู้แล้วนะเป็นเพราะอะไรนะเพราะฉะนั้นเราไปดูที่อาชีพอะไรบ้างที่มันส่งผลให้เราเป็นนะครับหนึ่ง ยืนนานเกินช่างตัดผมใช่ไหมพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดพ่อค้าเขียงหมูพนักงานในห้างสรรพสินค้าต้องยืนนานเกินนะครับรวมไปถึงครูบาอาจารย์ หลายท่านก็ยืนนานเกินไปนะครับทำให้เป็นเอานั่งนานเกินมีอะไรบ้าง นั่งนานมีอะไรบ้างวะเนี่ย พนักงานออฟฟิศนี่ พนักงานออฟฟิศนะเป็นกันเยอะ อันนี้เป็นกันเยอะนะครับพนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เช่นเขียนแบบ organizer ออกแบบพวกนี้นั่งบางที หกเจ็ด ชั่วโมงต่อวัน เล่นเกมนานเกินอันนี้อันนี้หนักพวกที่เล่นเกมคอมพิวเตอร์หน้าจอนานเกิน นั่งหลังค่อมมากเกินเพราะคือการยืนหรือนั่งเนี่ยมันจะเกิดการหลังค่อมมันไม่มีใครหรอกยืนตรงนี้ได้นะผู้ชม ทหารไงรูปปั้นไงนี่กันนี้ได้หลังตรงอันนี้ไม่เป็นแต่ถ้าเกิดคุณยืนแล้วคุณเนี้ย คุณยืนแล้วคุณเนี้ย ไงก็เป็นนะฮะนั่งเหมือนกันถ้านั่งหลังตรง ไม่เป็นแต่ถ้าคุณนั่งแล้ว เป็นแน่นอนหลังค่อมนะหมอนรองกระดูกก็ปิ้นออกไป อันนี้โอเคเข้าใจหมดเนาะก็เพราะว่าเรายืนนานนั่งนานนั่นเองถึงเป็นนะขับแท็กซี่ขับมอเตอร์ไซค์เป็นหมดนะครับ อุบัติเหตุ กระแทกหกล้มเกิดขึ้นกระแทกปึ๊กหมอนรองกระดูกปิ้นได้เลยอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางกีฬาได้หมดเป็นหมดนะซวยสุดคือไอจาม ไอหรือจามเป็นได้นี่คือซวยสุดขีดแล้วนะครับ โอเคคราวนี้เข้าใจหมดละคราวนี้ทำไงให้หายอะก็เมื่อกี้บอกแล้ว หมอนรองกระดูกไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท จึงทำให้ส่งผลเกิดที่ขาเกิดที่สะโพก เข้าใจตรงกันเนาะเราจะเอาหมอนรองกระดูกกลับมาไว้ที่เดิม ด้วยการง้างกระดูกออกกรึบมันก็จะกลับที่เดิม มันกลับได้เพราะมันเป็นวุ้นมันมีรากใยอยู่มันจึงกลับได้ คราวนี้จะมาดูกันว่าทำยังไงกระดูกมันถึงจะง้างออก มันถึงจะกลับมาได้นะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ กินยาซื้อยามากินที่เขาบอกว่ามียาวิเศษยามหัศจรรย์โฆษณาใหญ่โตมีดาราออกมาโฆษณาแล้วกินแล้วสามารถที่หมอนรองกระดูกกลับมาที่เดิมได้ ไม่จริงเพราะกระดูกมันชิดกันอยู่กินเข้าไปมันก็กลับไม่ได้ มันอาจจะบรรเทาชาบรรเทาปวดได้แต่หมอนรองกระดูกจะกลับมาที่เดิมไม่ได้นอกจากเราจะง้างออกกึบเพื่อมันจะกลับมาที่เดิมนะครับ โอเคไหมเข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกันแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อใครนะเวลามีคนบอกว่าเฮ้ยมียาหม้อนี่นะเว้ยหม้อละ สองพัน เขากินกันหายทั้งบ้านทั้งเมืองอย่าเชื่อนะครับเฮ้ยมีไอ้หมอคนนี้เว้ยมันเอามือจับกดหลัง แค่นี้หายเลยอย่าไปเชื่อนะครับ ไม่มีทางดูท่านี้ดูนะเราจะดึงกระดูกออกกรึบให้หมอนรองกระดูกกลับ ทำยังไงนะ นี่ฮะท่านผู้ชม อ้าขาออก สี่สิบห้าองศา เอานิ้วชิดติดกัน ใช้สันแม่มือสองข้างไว้ที่ขอบเกงใน แล้วใช้อุ้งมือสองข้างดัน นี่เห็นไหม ดันก้มไหมย่อย่อเข่าลงไปแล้วก็ดันขึ้นมาให้แขนสองข้างตรง เห็นไหม ย่อเข่าเสร็จปุ๊บ ก้ม แขนสองข้างก็ตรง โยก สามสิบครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบให้ได้สามสิบเวลาโยกก็ผลักไว้ข้างหลังโยกก็ผลักไว้ข้างหลังโยกก็ผลักไว้ข้างหลัง อย่าลืมว่านิ้วต้องหันเข้าหากัน ไว้ที่ขอบเกงในสันอุ้งมือดันนะครับก้มลงไปให้ได้นะครับแล้วดันแขนสองข้างให้ตรงอย่างนี้แล้วก็โยกสามสิบครั้ง ผลักไว้ข้างหลังด้วยเวลาโยกทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลารอบละสามสิบครั้งทำสี่เวลา ประมาณไม่เกินสามเดือนอาการดีขึ้นทุกวันทุกวันจนกระทั่งหายเป้าหมายของท่านี้คือ จะต้องทำให้ได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวมันจะดังแบบนี้ดังกรึบ แสดงว่ามันง้างหลายข้อ ถ้ามันอ้าหลายข้อมันก็สุ่มไม่รู้ข้อไหนละแต่มันกลับมาแน่ทุกข้อ แต่ถ้าเกิดทำดังกึกเดียว ถ้าโชคดีไปเจอข้อที่เป็นหายเลยแต่ถ้าเกิดโชคไม่ดีไม่เจอข้อที่เป็นมันก็ยังไม่หายแต่มันมีเสียงดังเพราะฉะนั้นต้องดังกรึบเป็นลูกระนาดมันถึงจะสุ่ม โอเคไหม ทำทุกวันอย่าขี้เกียจทำในช่วงฟังดีๆนะฟังดีๆนะ ในช่วงหนึ่งเดือนแรกที่ทำแขนจะไม่ตรงทุกคนเลย แขนจะงอหมดทุกคนทำยังไงก็งอ แต่ฝึกอย่างที่ผมสอนไปเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนประมาณหนึ่งเดือนแขนท่านผู้ชมจากที่ก้มไปงอๆแบบนี้มันจะค่อยๆตรงค่อยๆตรงไปเอง เราจะเพ่งไว้ที่แขนโฟกัสไว้ที่แขน ให้มันตรงให้ได้ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวแขนมันจะเริ่มตรงในเดือนที่สองเพราะฉะนั้นไม่ต้องหนักใจนะว่าเฮ้ยทำไมทำไม่ได้เลยแขนฉันเอาเข้ามาไม่ได้เอาเข้าไปได้เหมือนกันนะไม่มีใครเอาเข้าได้ภายในเดือนแรกต้องไปเดือนที่สองมันถึงจะเข้าได้ พระอาทิตย์ใกล้จะหมดละ คราวนี้ มันจะมีเคล็ดลับสามข้อข้อที่หนึ่งแขนตรงๆนะก็ฝึกแบบเมื่อกี้หนึ่งเดือนแขนจะตรงเองนั่นเนี่ยเคล็ดลับถ้าใครทำไม่ไหวจริงๆให้เอาผ้าขาวม้า มาพาดก้นแล้วมัด มัดข้างหน้าแล้วเอามือจับผ้าขาวม้า แล้วก็ทำ มันจะทำง่ายขึ้นเพราะมันจะมั่นคงและมือมันจะมุดเข้าไปได้หน่อยนึงทำให้ระยะแขนยัดเข้าไปได้ อย่าลืมนะคนที่เป็นหนักๆย่อเข่าก่อน แล้วก็ดันแขนให้ตรงสองข้างแล้วก้มแล้วก็ทำ ฮะก่อนจะทำก็ส่ายก้นหน่อย สายอย่างนี้หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม หาเหลี่ยมมันหักนิ้วให้มันดังง่ายสายก้นไปมาไปมาพอมันรู้สึกเสียวๆปั๊บก็ค่อยทำสามสิบครั้งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะแขนต้องตรงข้อที่สองอย่ากั้นลมหายใจ อย่าเกร็งอย่ากั้นลมหายใจข้อที่สองมันมีแค่สามข้อ อย่ากั้นอย่าเกร็งนะฮะพอเวลาทำเนี่ยห้ามกั้นห้ามเกร็งเลยต้องปล่อยลมหายใจยาวๆ ถ้ากั้นถ้าเกร็งกระดูกก็ไม่ลั่น แล้วก็จะหน้ามืดออกซิเจนเลี้ยงสมองไม่พอหน้ามืด นิ้วดึงไม่ดังเพราะเกร็ง ดึงไม่ดังเพราะเกร็งแต่ถ้าลองไม่เกร็ง ดังทุกข้อหลักการเดียวกันนะข้อสองอย่าเกร็งอย่ากั้นข้อสุดท้าย ทำแรงๆแรกๆทำเบาๆข้อสุดท้ายทำแรงๆ แต่แต่ต้อง มั่นใจก่อนว่า ทำข้อที่หนึ่งข้อที่สองได้แล้วถึงจะทำข้อที่สามได้ โอเคไหมข้อที่สามทำแรงๆทำในเดือนที่สองที่สามก็ได้ ซัดลงไปแรงๆแรงๆแรงๆนะครับแล้วก็ผลักแขนเบื้องหลังด้วยข้อที่สามนะ แต่จะทำข้อที่สามได้ต้องมั่นใจก่อนนะว่าข้อที่หนึ่งข้อที่สองผ่านแล้วก็คือแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้ว ทำข้อที่สามได้เลย นะฮะอย่าลืม ย่อเข่าดันแขนสองข้าง ก้มสาย สายก้นให้เสียวหาเหลี่ยมให้เจอมันจะก็แก๊กแก๊กหน่อยสาย พอสายเจอเหลี่ยมโยกแรงๆนะครับกระดูกลั่นดังกรึบเมื่อไหร่หายเลยนะ ฝากไว้ อย่าขี้เกียจทำ ทำทุกวัน อย่าขี้เกียจทำทำทุกวันเจ็บแค่ไหนอดทนทำไปเรื่อย หนึ่งเดือนแรกวัดใจเพราะมันเจ็บมากเดือนแรกมันจะเจ็บจุดนี้เจ็บเอ็นร้อยหวายเจ็บหัวเข่าเจ็บหน้าอกเจ็บแขนเจ็บเจ็บหมดนะเพราะฉะนั้นอดทนนะ ทุกคนอาจจะเจ็บไม่เหมือนกันนะ ใครที่ชอบรายการผม ใครที่ชอบวิธีการสอนแบบนี้นะเห็นว่าคลิปวิดีโอมีประโยชน์สามารถโดเนท เพื่อมาเป็นกำลังใจให้กันได้ ตามหมายเลขบัญชีนี้ชื่อผมเลยวิโรจน์แซ่ลิ้มนะ ผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เงินที่ได้มาก็เอาไปพัฒนาช่องให้มันดีขึ้นพัฒนาอุปกรณ์ให้มันดีขึ้น และถ้าเกิดมันมากขึ้นเรื่อยๆผมจะเอาเงินส่วนนี้ไปเปิดสถานที่ สอนตัวต่อตัวในวันเสาร์อาทิตย์ มาเลยจังหวัดไหนมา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 ผมสอนให้เจอกันตัวต่อตัวผมจัดท่าทางให้โอกาสหายมันสูงกว่า เพราะเจอตัวเป็นๆนะถ้าผมสามารถที่จะ โชคดีนะแล้วก็สามารถเปิดสถานที่นั้นได้นะผมก็จะอยู่สอนท่านผู้ชมเสาร์อาทิตย์นะครับเจอผมได้เลยนะนั่งรถนั่งลามาเลยจากไหนก็ตาม ผมก็จะจับท่าทางสอนให้นะไม่ว่าจะเป็นกระดูกคอกระดูกหลัง หายแน่นอนนะครับอ่ะอย่าลืมนะ ช่วยกันแชร์หน่อยคลิปนี้มันมีประโยชน์เชื่อผม คลิปนี้นะถ้าได้แชร์ไปแล้วคนที่เป็นเขามืดแปดทิศมิดแปดด้านไม่รู้จะรักษาไงไปหาหมอจะให้ผ่าอย่างเดียวไปนู่นไปนี่ก็ไม่หายกินยาก็เยอะก็ไม่หายแต่พอเจอคลิปนี้ปุ๊บ โอ้โหมันดีใจแต่ก็ยังไม่กล้าทำอยู่ดีเพราะยังไม่มั่นใจกับตัวคลิปใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายทุกคนเลยนะช่วยลงคอมเมนต์หน่อยนะว่าท่านผู้ชมทำแล้วหายจริงๆดีขึ้นจริงๆไม่โกหก แค่นี้คนที่เขาเข้ามาใหม่นะเขาเห็นคลิปเขาอ่านคอมเมนต์แล้วโอ้โหมันโคตรมีกำลังใจเลยพอเห็นคนหายเยอะก็อยากจะหายเหมือนเพื่อนๆนะเป็นมากแค่ไหนเห็นเพื่อนๆหายกัน เห็นคนแก่อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ ลงคอมเมนต์ทำท่านี้หายจริงๆเป็นสิบปีเนี่ยมันมีพลังไงเราอยากจะทำให้หายเพราะนั้นกรุณาลงคอมเมนต์ด้วยนะครับอย่าลืมนะ อย่าขี้เกียจทำเด็ดขาดข้อนี้มันสำคัญเลยเพราะหลายๆคนมันท้อใจมันขี้เกียจทำ อ่านคอมเมนต์เยอะๆคอมเมนต์ดีๆอย่าอ่านเข้าไปคอมเมนต์ไม่ดีก็ข้ามไปนะอ่านแต่คอมเมนต์ดีๆไม่มีหน้าม้านะของจริงของจริงทั้งนั้นท่านผู้ชมที่ทำแล้วหายของจริงหมดก็อ่านเยอะๆดูคลิปบ่อยๆให้เข้าใจแล้วค่อยปฏิบัติธรรมโอเคไหม หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อผมเชื่อผมเถอะคุณต้องหายไม่หายมันก็ดีขึ้นนะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศนอกประเทศ ต่างดาวหายหมดขอให้เจอคลิปนี้เถอะหายแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมโชคดีหายไวๆครับ